น้องมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงแล้วก็เป็นแผลผิวหนังแบบนี้นะครับ เป็นผื่นแดงผื่นคันสามารถที่จะใช้ได้เพื่อที่จะลดพวกผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดนะครับ ลดกลิ่นอับได้ เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรล้วนๆนะครับ ไม่มีสารเคมีเจือปนเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เราจะให้ดูโกลเด้นนะ น้องโกลเด้นขนยาวๆ ขนสลวยแบบนี้ ถ้าเราไม่แหวกดูขนของน้องนะครับ เราจะไม่เห็นปัญหาที่ซุกอยู่ใต้ขนยาวๆของน้องนะ เป็นยังไง นี่ครับเห็นไหม น้องมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ มีแผลผิวหนังนะ อันนี้จะเป็นรอยที่เจ้าของใส่ยาไว้ เพราะว่าน้องเป็นแผลผิวหนังอยู่วงใหญ่เลยนะครับ อยู่ข้างหูนะ อยู่ตรงหัวของน้องแบบนี้นะครับ เจ้าของก็เลยอยากให้เราโกนขนสั้นเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงแผลผิวหนังนะครับ เพราะว่าสาเหตุส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากความอับชื้นนะครับของอากาศทำให้น้องเก็บความอับชื้นไว้ที่ผิวหนังและขนนะครับทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็เกิดแผลผิวหนังเกิดผื่นแดงผื่นคันได้นะครับ ตัดขนสั้นเพื่อที่จะลดความอับชื้น แล้วก็ลดการสะสมของ พวกกลิ่นอับนะครับ น้องจะได้หายไวขึ้นรักษาง่ายขึ้น แล้วก็ดูแลใส่ยาได้ทั่วถึงนะครับ อันนี้นะเป็นทรงขนสั้นของโกลเด้นนะครับ ถ้าโกลเด้นบ้านไหนมีปัญหาเรื่องความอับชื้น มีผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนัง แนะนำว่าตัดขนสั้นโกนขนสั้นออกก่อนนะครับ แล้วค่อยเลี้ยงขนใหม่เมื่อรักษาผิวหนังหายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัดขนสั้นของน้องโกลเด้นเสร็จแล้วจะได้ทรงแบบไหนนะ จะคล้ายๆกับลาบราดอร์หรือเปล่า เพราะว่าน้องเป็นรีทรีฟเวอร์เหมือนกัน เป็นตระกูลเดียวกันนะครับลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน รายได้ส่วนหนึ่งที่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัดเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขน ลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดกลิ่นอับให้กับน้องสุนัขและแมวทุกตัวที่มาใช้บริการด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ หลังจากที่เราโกนขนให้น้องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพาน้องมาอาบน้ำแล้วก็แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยดูแลปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ แชมพูสูตรสมุนไพรของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ เราจะใช้แชมพูหนึ่งส่วนผสมกับน้ำสิบส่วนนะครับ เพื่อที่จะหมักไว้บนตัวของสุนัขที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังและขนเรื่องเห็บหมัดนะครับ เพื่อที่จะให้น้องหายได้ไวขึ้นนะ อันนี้น้องมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงแล้วก็เป็นแผลผิวหนังแบบนี้นะครับ เป็นผื่นแดงผื่นคันสามารถที่จะใช้ได้เพื่อที่จะ ลดพวกผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดนะครับลดกลิ่นอับได้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรล้วนๆนะครับไม่มีสารเคมีเจือปนเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะครับท่านใดสนใจใช้ผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรให้กับสุนัขและแมวนะครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับหรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวมีบริการรับส่งด้วยครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์เดียวกันแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับขอบคุณครับ ถึงสิ ถึงเงิน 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 เดี๋ยวหมักแชมพูไว้ อ่าสิบนาทีนะครับเราทำสองรอบเพื่อให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนได้ดีนะครับระหว่างที่เราหมักเราก็จะนวดให้น้องไปด้วยนะครับให้แชมพูนั้นเข้าสู่ผิวหนังและขนเพื่อปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันได้ด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดหมักครบแล้วล้างตัวให้สะอาดแล้วเราค่อยไปเป่าไดร์กัน